สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะตอนนี้ครูดาพาทุกคนนะเดินขึ้นเข้าชมนะคะสักการสถานพระมารดาแห่งมรณะสักขีประเทศไทยหรือพูดง่ายๆคือโบสถ์โบสถ์ของพี่น้องชาวบ้านสองคอนนะทุกคนนะโบสถ์คริสเตียนนะนี่นะเข้าไปนะทุกคนสวยงามมากนะครูดาเคยมาครั้งหนึ่งนะเมื่อปีหกหกนะ มางานปีหกหกนะ อ่าแล้วก็ปีนี้มาปีหกแปดนะทุกคนนี่นี่นะตอนกลางคืนจะมีไฟสวยงามมากนะทุกคนนะตรงนี้นะเป็นซุ้มไฟลอดเข้าไปในตัวโบสถ์นะนี่ โบสถ์ข้างในนี้นะทุกคน ที่ครูดาบอกว่า เป็นฝั่งข้างหลังจะเป็นที่ ฝังพระศพของ นะ บาทหลวงผู้ก่อสร้างนะคะทุกคนนะ เจ็ดท่านนะ หลวงพ่อนะเจ็ดท่านนะก็นี่สถาปัตยกรรมทั้งหลายจะมีเป็นเจ็ดนะ เสาเจ็ดต้นนี่ค่ะทุกคนนะอันนี้คือตัวโบสถ์นะทุกคนสวยไหม นี่ประดับประดาด้วย การสร้างด้วยหินศิลาหินทรายแดงเนาะทุกคนนะตอนนี้เรามาในเวลากลางวันนะ ยังไม่มีไฟไม่มีแสงอะไรนะนี่ นี่ตัวโบสถ์จะเป็นโบสถ์กระจกนะทุกคนนะ เป็นโบสถ์กระจก สวยๆวัดสองคอนนะทุกคน นี่เดี๋ยวครูดาพาไปชมนะ เป็นกระจกใสทั้งหมดนะทุกคนนี่นะ วันพรุ่งนี้น่าจะ ตอนเช้าเขาน่าจะมีจัดพิธีไปเรียบร้อยแล้วนะ นี่มาถึงเรียบร้อยค่ะทุกคน ครูดาพามาชม โบสถ์วัดสองคอนบ้านสองคอนนะทุกคนนี้นะ นะ สักการสถานพระมารดาแห่งมรณะสักขีประเทศไทย โบสถ์วัดสองคอนบ้านสองคอนอำเภอวัดหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร